ทุเรียนแตกยอดใหม่ทำไมจึงโค้งงอ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับสภาพอากาศช่วงนี้นะครับเป็นสภาพอากาศที่ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับสังเกตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนของท่านหรือว่า แปลงอื่นๆนะครับอย่างของผมก็เช่นกันนะครับมันจะมีการแตกยอดใหม่ออกมาเยอะนะครับเพราะว่าสภาพอากาศมันเหมาะสมนะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงปลายหนาวนะครับมันยังไม่ได้เข้าฤดูแล้งเยอะนะครับแล้วก็แดดมันก็มีนะครับการสังเคราะห์แสงมันก็ทำได้ดีนะครับการสะสมอาหารการสร้างพลังงานมันก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มันจะเหมาะนะครับแก่การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับซึ่งในแปลงผมเองก็ ทุกต้นนะครับมีการแตกยอดหมดนะ อ่าแล้วก็มีคำถามจากทางบ้านเข้ามานะครับเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งปลูกทุเรียนนะ อ่าเขาไปเจออาการแตกยอดออกมาแล้วมันโค้งงอนะครับอ่าก็เลยสอบถามผมเข้ามาหลายท่านนะครับ อ่าว่าทำไมมันถึงโค้งงอนะครับมันมาจากสาเหตุอะไร แล้วเราต้องแก้ยังไง อ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับอ่า สำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนมาแล้วนะครับมานานแล้วนะครับมีความรู้บ้างแล้วท่านอาจจะพอทราบอยู่นะครับว่ามันมาจากสาเหตุอะไรนะแล้วมันจะต้องทำยังไงนะแต่สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่เลยเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับวันนี้จะผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสาเหตุแรกเลยที่เกิดอาการยอดงอได้นะครับก็คือต้นพันธุ์ที่ท่านซื้อมาปลูกนะครับอ่า อย่างเป็นต้นนี้นะครับต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์กิ่งข้างนะครับซึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของต้นพันธุ์กิ่งข้างนะครับเมื่อมีการแตกยอดออกมามันจะโค้งงอครับช่วงแรกนะครับช่วงที่แตกออกมาใหม่ๆอย่างเนี้ยอย่างช่วงนี้นะครับเนี่ย ช่วงแรกๆอย่างนี้นะครับมันจะมีการโค้งงอนี่เป็นปกตินะครับ อ่าอันนี้คือเป็นอ่าต้นพันธุ์กิ่งข้างนะครับต้นพันธุ์กิ่งข้างมันจะมีการโค้งงอลงอยู่เป็นปกตินะครับเป็นปกตินะ ซึ่งถ้าไปดูในต้นทุเรียนที่เป็นต้นใหญ่นะครับต้นที่เขาตัดออกมาเนี่ยกิ่งที่อยู่ด้านข้างเนี่ยยอดมันก็จะโค้งลงอยู่แล้วนะครับเป็นกิ่งประมาณนี้นะครับ เขาเรียกกิ่งต้นพันธุ์กิ่งข้างเพราะว่าเขาจะเอากิ่งที่มัน พุ่งไปด้านข้างนะครับไม่ซ้ายก็ขวาไม่หน้าก็หลังประมาณนี้นะครับ ปลายยอดมันก็จะโค้งงอลงอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของกิ่งข้างเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเอาต้นพันธุ์กิ่งข้างนะครับมาปลูกนะครับยอดมันก็จะโค้งงอนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของต้นกิ่งข้างนะครับแล้วเราต้องแก้ไขยังไงนะครับก็คือไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับอย่างของผมเองผมก็จะมีการผูกปักไม้ผูกลังเขาไว้นะครับไม่ให้เขาโค้งงอเยอะนะคืออ่าการโค้งงอนะครับจะทำให้การยืดยอดทุเรียนเนี่ยมันสั้นลงได้นะครับเนื่องจากว่าทุเรียนนะครับเขาก็มีการประเมินตนเองได้เหมือนกันนะครับถ้าเขาแตกยอดยาวเกินไปแล้วโดยที่เราไม่ค้ำยันผูกลังเขาไว้เนี่ยมันจะทำให้ยอดอ่อนของเขาหักได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะแตกได้สั้นๆนั่นเองนะจากที่ผมทดลองมานะครับคือถ้าเป็นต้นพันธุ์กิ่งข้างนะครับทุกต้นที่ผมปลูกนะผมจะปักไม้แล้วก็ผูกยอดไว้ตลอดนะครับอย่างต้นนี้เองเนี่ยไม้เขาก็เริ่มสั้นแล้วนะครับ ไม้เขาเริ่มสั้นแล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆนะอ่า เมื่อเมื่อมันมีแตกยอดออกมานะครับเราก็เปลี่ยนไม้ให้มันสูงขึ้นนะแล้วก็ล้างยอดมันไว้นะครับ คือการล้างยอดเนี่ยมันจะทำให้แตกยอดได้ยาวขึ้นอันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับแน่ชัดเจนแน่นอนนะครับคือต้นเขาสามารถรับรู้ได้ว่า ยอดมันไม่หักนะครับเขาก็เลยสามารถที่จะขยายได้อย่างเต็มที่เบ่งเซลล์ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะอ่าอันนี้เป็นสาเหตุเลขเลยนะครับสำหรับ ยอดโค้งงอนะครับก็คือมาจากต้นพันธุ์ที่เป็นกิ่งข้างนั่นเองนะครับแล้วก็ ต้องใช้เวลานานขนาดไหนนะครับกว่ายอดเขาจะตั้งตรงได้ไม่โค้งงอเนี่ยจากที่ผมทดลองมาในแปลงผมนะครับระยะเวลาหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเนี่ยก็ยังงออยู่นะ อ่าจนกว่าเขาจะอ่า กิ่งเขาจะออกมาวนรอบยอดนะครับมันถึงจะ หยุดการโค้งงอได้นะครับคือเขาจะปรับตัวนะครับจากเขาเป็นต้นพันธุ์กิ่งข้างนะครับเมื่อเขาอุดมสมบูรณ์การเจริญเติบโตของเขาดีเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะปรับตัวให้ยอดของเขาเนี่ยเป็นกิ่งข้างนะมันอาจใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งนะครับถึงสองปีนะ อ่าใช้เวลาขนาดนั้นเลยนะครับในการอ่า ทำให้ยอดกิ่งข้างเนี่ยกลายเป็นยอดกระโดงขึ้นมานะครับตั้งตรงได้อ่าเดี๋ยวไปดูต้นนี้ครับต้นข้างๆกันที่เป็น อ่าต้นพันธุ์กิ่งกระโดงนะครับ ยอดเขาจะตั้งได้ตรงนะ เขาจะอ่าไม่โค้งงอนะครับตั้งแต่ต้นเล็กนะอ่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นยอดของกิ่งต้นพันธุ์กิ่งกระโดงนะครับเขาจะไม่มีอาการโค้งงอเลยนะครับแต่ถ้าอ่าสังเกตดูนะครับถ้าเป็นกิ่งออกมาด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมันก็มีอาการโค้งงอนะครับยังไงก็โค้งงอนะครับนี่เห็นไหมยังไงก็โค้งงอนะครับซึ่งถ้าต้นพันธุ์ที่ท่านซื้อเป็นกิ่งข้างก็คือเขาตัดกิ่งนี้นะครับไปเสียบยอดกับต้น พันธุ์ต้น ทุเรียนบ้านหรือต้นทุเรียนป่านะเขาก็ตัดยอดอย่างนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดออกมาเนี่ยยังไงมันก็งอนะครับที่ต่างกันกับกิ่งกระโดงนะกิ่งกระโดงเขาคือ เขาเอากิ่งที่มันตั้งขึ้นนะครับเขาเอากิ่งที่มันตั้งขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นกิ่งกิ่งทุเรียนใช่ไหมครับมันจะมีกิ่งหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาด้านบนเนี่ยคล้ายๆแบบนี้นะครับแล้วเขาก็ตัดตรงนั้นไปเสียบยอดนะมันก็เลยกลายเป็นกิ่งกระโดงนะครับซึ่ง ทรงพุ่มมันจะสวยตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับแล้วก็การแตกยอดออกมามันก็จะตั้งได้ตรงนะอันนั้นคือข้อดีของกิ่งกระโดงนะครับซึ่งผมเคยพูดไปนะครับว่าถ้าท่านอยาก มีสวนทุเรียนที่มันสวยงาม เลยภายในปีถึงสองปีนะครับท่านควรที่จะเลือกซื้อต้นพันธุ์ที่เป็นกิ่งกระโดงทั้งหมดนะครับ ท่านจะได้สวนทุเรียนที่มันสวยงามนะครับมันจะ มีคุณค่าทางจิตใจนะก็คือปลูกปั๊บ มันสามารถตั้งทรงตั้งยอดได้สวยเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกิ่งข้างเนี่ยมันจะใช้เวลานะมันจะใช้เวลานะครับส่วนไอ้เรื่องกิ่งข้างกิ่งกระโดงให้ผลผลิต กิ่งแบบไหนให้ผลผลิตเร็วกว่าอันนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ไม่ทราบนะครับยังชี้ชัดไม่ได้นะผมยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับแต่ว่าจากหลายๆท่านที่ผมศึกษามานะครับจากข้อมูลที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าต้นกิ่งข้างจะติดลูกได้เร็วกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องอรอ รอผลก่อนนะครับแต่ตัวผมเองอ่ะยังยังไม่มี ผลนะรอให้ผลสรุปออกมาก่อนนะครับอ่าอันนี้เป็น หัวข้อแรกนะครับในเรื่องของอ่าลักษณะต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาปลูกนะมันก็จะโค้งงอได้นะครับถ้าเป็นต้นพันธุ์ที่เป็น กิ่งข้างนะ และอย่างถัดมานะครับที่ผมเจอนะครับก็คือ ต้นมีอาการขาดน้ำนะครับมันก็จะทำให้ยอดเนี่ยงอได้ด้วยเช่นกันนะอย่างเช่นต้นกิ่งกระโดงอย่างนี้นะครับต้นกิ่งกระโดงอย่างนี้ปกติแล้วมันจะตั้งขึ้นได้ตรงนะครับแต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือมันขาดน้ำนะครับมันก็จะทำให้ยอดตรงนี้มันงอลงได้เหมือนกันนะอ่าแต่อ่าถ้าการขาดน้ำนะครับมันจะมีข้อสังเกตอยู่ก็คือไอ้ลำของยอดเนี่ยครับมันจะแห้งนะครับมันจะแห้งแล้วก็มันจะเป็นเส้นอยู่ตรงกลางนะครับเส้นผ่ากลางนะอ่า ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันขาดน้ำนะครับให้เราเข้ามาสังเกตด้วยนะครับเมื่อมีการแตกยอดออกมาเนี่ยถ้ามันเป็นยอดตั้งตรงอย่างนี้แสดงว่าโอเคนะครับน้ำเรามันเพียงพอมันสมบูรณ์อยู่ครับไอตัวยอดใหม่ที่มันขยายเซลล์ออกมามันก็ยังเต่งตึงอวบมันยังกลมอยู่นะครับมันยังเป็นมันยังกลมอยู่นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันขาดน้ำนะครับยอดมันจะเป็นเหลี่ยมทันทีนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับแล้วก็มันจะมีเส้นตรงกลางเนี่ยวิ่งมานะครับมันจะทำให้ยอดเราเนี่ยโค้งงอได้นะอาจจะไม่โค้งมากนะครับอาจจะไม่โค้งเหมือนกิ่งข้างอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็มันมันจะมีการโค้งงอได้บ้างนะครับอ่า เนื่องจากขาดน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงที่ทุเรียนแตกยอดนะครับ ทุเรียนเขาต้องการทั้งน้ำทั้งอาหารเยอะนะคือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เขาใช้พลังงานมากที่สุดนะครับซึ่งท่านอาจจะเคยเจอนะครับนี่อย่างนี้ก็เป็นกิ่งข้างนะครับแต่ว่าอ่าเขาก็เริ่มตั้งได้ตรงแล้วเห็นไหมครับ อ่า เขาเป็นกิ่งข้างเหมือนกันนะครับยังยังออกด้านข้างอยู่นะยังไม่วนนะครับยังยังไม่วนนะแต่ก็เริ่มตั้งตรงได้นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกนะครับต้นทุเรียนเขามีการประเมินตนเองได้นะครับถ้าอ่าเขา ยืดยอดออกไปยาวเกินไปเนี่ยเดี๋ยวกิ่งมันก็จะโค้งงอนะครับเขาก็จะใช้เวลาในการอ่าตั้งให้มันตรงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็จะลด ลงนะครับแต่ให้มันสั้นๆลงนะเพื่อที่จะไม่ให้มันโค้งงอมากนะครับ อ่ะมาพูดถึงเรื่องขาดน้ำต่อนะครับอ่ะ ช่วงที่แตกยอดนะครับช่วงอย่างนี้นะครับเป็นช่วงที่ทุเรียนเนี่ยต้องการน้ำต้องการอาหารต้องการพลังงานมากนะครับท่านอาจจะเคยเห็นนะครับเมื่อทุเรียนแตกยอดแล้วนะครับถ้าต้นมันไม่สมบูรณ์พลังงานมันไม่เพียงพอนะครับการสะสมอาหารน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ใบ มันร่วงนะครับมันเกิดมาจากต้นทุเรียนเนี่ย เขาระบบรากเขาดึงอาหารขึ้นมาเลี้ยงไม่พอยอดนะครับเขาก็เลยไปดึงอาหารจากใบนะครับมันก็ทำให้ใบแก่เนี่ยเหลืองแล้วก็หลุดร่วงไปได้เช่นกันนะอันนั้นคือพลังงานของต้นท่านไม่พอนะครับท่านสะสมพลังงานให้เขาไม่เพียงพอนั่นเองนะอ่าหรืออาจจะมาจากอาการขาดน้ำก็ได้เช่นกันนะครับอาการใบเหลืองใบร่วงเนี่ยขาดน้ำเยอะๆเนี่ย ก็ได้ เหมือนกันนะครับสามารถร่วงได้เหมือนกันนะก็อย่างที่บอกนะครับให้มาสังเกตพวกยอดพวกนี้นะครับถ้ายังกลมอยู่ยังอวบยังเต่งตึงอยู่เนี่ยแสดงว่าน้ำมันพอนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีเส้นตรงกลางเริ่มเป็นเหลี่ยมเนี่ยแสดงว่ามันขาดน้ำนะครับท่านต้องอ่าให้น้ำนะ คือเฝ้าระวังนะครับช่วงแตกยอดอย่างที่ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปนะครับช่วงแตกยอดก็เป็นช่วงที่ สำคัญช่วงหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวผมนะคือช่วงแตกยอดเนี่ยผมจะ เข้ามาดูแลบ่อยนะครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะเพราะว่า ยอดอ่อนของทุเรียนนะครับเป็นอะไรที่ทั้งศัตรูทั้งแมลงเนี่ยชอบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยนะครับหรือแมลงปีกแข็งนะครับยิ่งช่วงนี้นะ แมงอีนูนกำลังมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหยอดของเราเนี่ยยอดทุเรียนของเราเนี่ยเป็นตัวล่อแมลงที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้ามาดูแลจัดการให้มันดีนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ กว่าเขาจะแตกยอดออกมากว่าเขาจะเป็นใบเพสลาดจนเป็นใบแก่ได้เนี่ยสามารถปรุงอาหารได้เนี่ยมันใช้เวลาสามเดือนนะครับถ้า เราทำเรารักษาใบของเขาไม่ดีนะครับมันจะทำให้ต้นของเราเนี่ย โตช้าลงนะครับเสียเวลาไปเลยนะครับหนึ่งชุดใบก็ประมาณสามเดือนนะถ้าเสียไปสองชุดใบก็นู่นนะครับหกเดือนนะครับมันก็จะช้าลงนั่นเองนะครับซึ่ง การรักษาใบก็ไม่ยากนะครับผมทำคลิปมาเยอะหลายๆคลิปแล้วนะครับสามารถไปย้อนดูได้นะเรื่องการรักษาใบนะครับโอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ